ท่ามกลางความขัดแย้งเหนือสมรภูมิในยูเครนตลอดกว่า 2 ปีที่ผ่านมาการใช้อาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีเป็นสิ่งที่ถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดมาโดยตลอดนะครับคุณผู้ชมและรัสเซียวันนี้ได้เปิดฉากการซ้อมรบนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีเพื่อข่มขวัญชาติตะวันตกหลังจากฝรั่งเศสยังไม่ล้มเลิกแนวคิดในการส่งกำลังพลไปช่วยเหลือยูเครนครับ กระทรวงกลาโหมรัสเซียได้เผยภาพการซ้อมรบนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีระยะที่ 1 ที่จัดขึ้นบริเวณมณฑลทหารทางตอนใต้ของประเทศนะครับและเป้าหมายการซ้อมรบครอบคลุมตั้งแต่การรับมือภัยคุกคามจากนอกประเทศไปจนถึงการเตรียมความพร้อมสรรพกำลังเพื่อปกป้องรัสเซีย โดยกองทัพรัสเซียจะนำขีปนาวุธติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์อิสกันเดอร์และขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงคินซาลมาใช้ในการซ้อมรบด้วย ความเคลื่อนไหวของรัสเซียในการซ้อมรบนิวเคลียร์ครั้งนี้เกิดขึ้นท่ามกลางการจับตามองถึงการส่งกำลังพลของชาติตะวันตกไปที่ยูเครน หลังจากเอมานูเอลมาครงประธานาธิบดีฝรั่งเศสยังไม่ล้มเลิกความคิดในการส่งกำลังพลไปยังพื้นที่แนวหน้าการสู้รบ
Тренировка, да. Поскольку на территории Беларуси размещено нестратегическое ядерное оружие, то мы в этот раз предложили нашим друзьям, союзникам, да и президент Беларуси об этом просил, принять участие в одном из этапов этого учения. Мы их проводим регулярно. В этот раз они проводятся в три этапа. На втором этапе белорусские коллеги подключатся к нашим совместным действиям.
สำหรับอาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีถูกออกแบบไว้เพื่อใช้โจมตีในสนามรบเป็นวงจำกัดนะครับขณะที่อาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธศาสตร์ออกแบบไว้ใช้ในการโจมตีกันข้ามประเทศก็จะสร้างความสูญเสียเป็นวงกว้าง รัสเซียน่าจะมีหัวรบนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีในครอบครองไม่ต่ำกว่า 1,830 หัวรบนะครับสำหรับใช้ในการโจมตีเป้าหมายทั้งภาคพื้นดินทางน้ำและทางอากาศถ้าเปรียบเทียบกับสหรัฐมีหัวรบนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีประมาณ 230 หัวรบเท่านั้นและครึ่งหนึ่งถูกเก็บไว้ภายในฐานทัพ 6 แห่งที่ประจำการอยู่ใน 5 ประเทศในแถบยุโรปตามแผนที่นี้ครับ นี่เป็นสิ่งที่หลายคนกำลังจับตามองนะครับและท่ามกลางความเสี่ยงของการใช้อาวุธนิวเคลียร์ในความขัดแย้งเหนือสมรภูมิยูเครน คำถาม ก็คือการโจมตีด้วยอาวุธนิวเคลียร์จะเกิดขึ้นได้อย่างไรข้อมูลจากเอกสารหลักนิยมทางนิวเคลียร์ของกองทัพรัสเซียระบุว่าประธานาธิบดีจะเป็นผู้มีอำนาจตัดสินใจสูงสุดในการใช้อาวุธนิวเคลียร์ โดยผู้นำรัสเซียก็จะหารือกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงในสภาความมั่นคงแห่งชาติก่อนที่จะออกคำสั่งเตรียมการโจมตีผ่านคณะเสนาธิการกองทัพรัสเซียครับ การจัดการซ้อมรบนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีระยะที่ 1 ของรัสเซียเกิดขึ้นในขณะที่ผู้นำยูเครนก็พยายามร้องขอความช่วยเหลือจากชาติตะวันตกอีกครั้งหนึ่งนะครับโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้ประธานาธิบดียูเครนให้สัมภาษณ์พิเศษกับสำนักข่าวรอยเตอร์สในวาระครบรอบ 5 ปีของการนั่งเก้าอี้ประธานาธิบดียูเครนอย่างเป็นทางการครับมีช่วงหนึ่งผู้นำยูเครนพยายามผลักดันให้ชาติตะวันตกเข้ามามีส่วนร่วมในสงครามครั้งนี้ด้วยการสกัดกั้นขีปนาวุธของรัสเซียแล้วก็ส่งอาวุธมาให้ยูเครนใช้ในการรับมือกับรัสเซียด้วยเรียกว่าการส่งสารของผู้นำยูเครนไปยังผู้นำชาติตะวันตกในครั้งนี้อาจจะมองได้นะครับว่าเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงแรงกดดันที่เกิดขึ้นบริเวณพื้นที่แนวหน้าการสู้รบไม่ต่ำกว่า 1,000 กิโลเมตรครับ
Чи можуть вони це зробити? Впевнений, так. Чи це наступ, напад країни НАТО, залучення? Ні. Вони збивають потенційну ракету, яка може підірвати газосховище, і де газ іде до наших натівських країн. Вони його захищають? Так. Або вони збивають потенційну ракету, яка може прилетіти на голову цивільних громадян країни НАТО. Вони захищають? Так. Зараз ситуація на фронті одна з складних, тому що нова хвиля почалась російського наступу на Харківському напрямку. Дуже потужна хвиля йде на Донбасі, але, якщо чесно, сьогодні ситуація контрольована. Тиждень тому було складніше.
Смотрите, различные представители киевского режима, да и, собственно, сам Зеленский в последние дни делает много,
ที่ดมิทรี เพ สคอฟโฆษก ทำเนียบประธานาธิบดีรัสเซีย ระบุว่าการร้องขอความช่วยเหลือ
много заявлений таких
มันยิ่งตอกย้ำถึงสถานการณ์ที่เลวร้ายในพื้นที่แนวหน้าการสู้รบครับ แต่การอัดฉีดอาวุธให้
тяжелую ситуацию, в которой
ยูเครนก็ไม่มีทางเปลี่ยนเกมสงครามอย่างแน่นอน
украинские военные пребывают, несмотря на всю
หลังจากรัสเซียเปิดแนวรบ ใหม่ในแคว้นคาคิฟทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของยูเครนเมื่อช่วงต้นเดือนนี้
обещанную помощь, желание растет, и, конечно, это... Смотрите, различные представители киевского режима, да и, собственно, сам Зеленский в последние дни делает много, много заявлений, таких весьма-весьма, иногда скатываясь фактически в истерику. Это связано с крайне неблагоприятным положением сил киевского режима на фронтах.
เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาประธานาธิบดีปูตินระบุว่าการบุกแคว้นคาคิฟและพื้นที่ใกล้เคียงมีเป้าหมายก็เพื่อสร้างแนวกันชนหรือ buffer zone เพื่อปกป้องรัสเซียจากการโจมตีของยูเครน